พี่เปิดให้แล้วกันเนาะ
ได้
ค่ะ
มาถึง EP
ก็วันนี้ค่ะเราเดินทางมาถึง PitBabeTheSeries เป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้พอดีวันที่ 9 กุมภาเนาะ
พอดี
พอดีเลยค่ะ วันที่ 9 กุมภาเมื่อปีที่แล้ว เราจัดงานออดิชั่นเด็กๆ ทั้ง 12 คนนี้ แล้วก็มาถึงวันนี้ก็จบวันนี้พอดีวันที่ 9 กุมภาพอดีโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันดีๆ วันหนึ่งละกันที่ 1 ปีที่ผ่านมาเราก็ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อย หนักหนามากๆ แต่วันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ
ก็ยังยิ้มได้นะ
ก็ยังยิ้มได้
ในฐานะผู้จัดรู้สึกยังไงบ้างฮะกับความสำเร็จณตอนนี้
ก็ดีใจเป็นธรรมดานะคะ ปกติเวลาเราทำงานอะไรแล้วมีคนชอบเราก็ดีใจ เป็นเรื่องปกติดีใจที่มีคนชอบ ดีใจที่มีแฟนคลับของน้องๆ12 คนมากขนาดนี้ แล้วตอนนี้ก็มีinter fan แบบเยอะมากๆ มากมายมหาศาล ก็ได้แต่พูดคำว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณแหละค่ะ เพราะบางทีเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่าเวลาทำงานอะไรเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คือต้องบอกก่อนว่า PitBabeTheSeries เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของพวกเราของ Change 2561 นะคะ เพราะฉะนั้นเกิดขึ้นจากการที่คนที่ไม่เคยทำงานวายมาก่อนเลย พวกเราก็ไม่เคยทำซีรีส์วายพี่ปีเตอร์ผู้กำกับก็ไม่เคยกำกับวายน้องเขียนบทก็ไม่เคยเขียนบทซีรีส์วายคือทุกคนแบบใหม่มาก ก็ต้องเรียนรู้กันใหม่ แล้วก็สนุกดีค่ะ เป็น journey ที่แบบสนุกดีค่ะโทนี่หน่อยไหมคะ
โชว์นี่
ข้างหลังและทั้ง
เรา
หน้า
ไม่ค่อยกล้าออกมาโดนทุบ
เรา เราจะขายบัตรทุบป๋ากันค่ะ
ทุบป๋า
ก็ว่าจะเพิ่ม fan benefit
พี่ครับกับความสำเร็จครั้งนี้โหไกลระดับโลกเลยเป็นยังไงบ้างคะ
มันไปขนาดนั้นแล้วเหรอครับ <laughs> ก็อย่างที่พี่ชอตว่านะครับ ก็ดีใจสำหรับคนทำงานอ่ะก็ยิ้มกว้างทุกคนรวมไปถึงน้องๆ ก็ วันนี้เราวัดจากสิ่งที่พุ่งตรงมาหาพวกเราทุกๆ คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง X เองก็ดีหรือโซเชียลมีเดียทุกๆ ทางก็คือน้องๆก็มีเริ่มมีแฟนคลับที่น่ารักติดตาม ทุกคนมีด้อมของตัวเอง แล้วก็ทุกด้อมก็สามัคคีกันมากๆ จนแบบทำให้พวกเราอ่ะพากันมาจนถึงจุดนี้ได้ ก็หวังว่า เราต้องเดินกันต่อ มันคงไม่จบเป็นแค่วันนี้
เดินต่อคือยังไงคะ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรค่ะ ยังงงๆอยู่เหมือนกันค่ะ
ก็ว่าจะให้หยุดไปปลูกผักกันเลยไง
นี้คุยกับเด็ก ๆ ดีไหมคะนะอ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
Come on.
กับความสำเร็จณตอนนี้
ตอนจบแล้วด้วย
ก็รู้สึก happy มาก ๆ ครับที่มาถึงจุดนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ทำกันเต็มที่ตั้งแต่ตอน cast ตอนเวิร์กช็อปอะไร แล้วก็ตอนถ่ายทำเรามาถึงจุดนี้กันแล้ว ทุกคนก็ happy มาก ๆ แล้วก็วันนี้ Final Episode เป็นวันที่
วันสุดท้าย
วันสุดท้ายแอบใจหายแต่ว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับผม
ภูมิเป็นไงบ้างใครความกดดันเพราะเราตอนแรกคือกดดันมากกับเรื่องแรกด้วย
ตอนแรกสุดก็คือกดดัน แต่พอได้เริ่ม on ไปเรื่อยๆ on EP 1จนตอนนี้มาถึง EP สุดท้าย ก็รู้สึกว่าคลายความกดดันไปได้เยอะครับ จนกลายเป็นแบบความหวิวใจมันหวิวหวิวเหมือนแบบ
ความหิวใจ
มันแบบทำไมมันเร็วจังมันแบบเราทำกันมาแบบยาวนานแล้วมันกำลังจะจบแล้ว <laughs> ก็ดีใจที่ทุกคนมา support เรามาติดตามเรา ตั้งแต่ EP 1จนมา EP สุดท้าย ก็ขอให้ติดตามกันไปต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ
อย่างกับความสำเร็จในตอนแรกเราคิดไหมว่ามันโอ้โหซีรีส์เราจะแบบโด่งดังมาไกลขนาดนี้ทั้งคู่
อย่างที่เคยพูดไปนะผมก็แอบคาดหวัง แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะขนาดนี้ แล้วพอ EP แรกออกไป พวกเราก็ happy มากๆที่ติดเทรนด์ X อันดับหนึ่งเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็ติดมาตลอด แล้วหวังว่าวันนี้จะติดอีกนะครับ แล้วไปอีก
เป็น13 EP พอดี
ครับผมอยากให้มันไปถึง global ให้ได้ แล้วก็เดี๋ยวได้เจอกันในโปรเจกต์หน้าๆอีกต่อไป ไม่ต้องกลัวครับ
จริงๆเรามีความผูกพันกับตัวละครมากน้อยขนาดไหนวันนี้ มันจะต้องไปละลาจากเอาจากตัวเรา
พี่เบพี่เบ
พี่เบพี่เบ
ก็มากครับ ก็ไม่อยากทิ้งไป เอาแล้วอย่าถามอะไรแบบนี้เลย เอาแบบ joy ๆดีกว่า
อยากรู้ว่ารู้สึกอะไรอยู่ทำไมถึง
จะอ่อนไหวกับตัว
ก็อยู่มาด้วยปีหนึ่งแล้วไง
อยู่กับเขามาตั้งแต่ปี
ใช่
แต่ลูกหมาชาลีนี่ขี้อ้อนมากเลยนะ
ก็อยากขอบคุณชาลีแล้วกันที่ให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับผมมามากมายจริง
จะไปกันอีกคน เนี่ยตลอดเลยแก๊งนี้
คนนั้นลุงอลันบ้างค่ะ
ครับผม
ลุงอลันไง
ก็
บอกแล้ว
ก็รู้สึกใจหายครับที่วันนี้เราจะต้องกลายเป็นว่าคืนชีวิตให้ตัวละครทุกตัวเนี่ยกลับไปอยู่ในโลกของเขา แต่ก็
อาการเดียวกัน
เปลี่ยนคำถามได้ไหม
จริงอาการเดียวกันหมด
แล้วก็แอบใจหายแต่ก็รู้สึกดีใจครับที่ตัวละครที่พวกเราเนี่ยได้ทุ่มเทกับตัวละครไปทำให้ทุกๆคนเนี่ยได้รู้จักตัวตนของพวกเราครับผม
กับเสียงชื่นชมหลายคนชื่นชมว่า แต่เราสามารถถ่ายทอดความเป็นลุงอลันความ
ลุง
ออกมา
เล่นเป็นตัวเอง
เล่นเป็นตัวเอง
ตัวเอง
ก็ดีใจครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับความชื่นชมครับผมครับ
พูด
เยอะไม่ได้
พูดเยอะไม่ได้เยอะไปอ่ะครับผมก็น่าจะเหมือนที่ผ่านมาครับใจหายครับใจหายเพราะวันนี้วันที่ 9 ผมรู้สึกเหมือน destiny ครับเป็นเหมือนพรหมลิขิตที่มันถูกสร้างมาให้แบบเราได้มายืนอยู่จุดนี้ครับ
เนาะ
แล้วก็ใจหายที่ต้องส่งตัวเจฟกลับสู่โลกนิยายแล้วยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันติดตามเป็นกำลังใจให้กับตัวละครทั้ง 12 ตัว ไม่สิ13 ตัวเลยนะครับ
นะ
สุภาพบุรุษคิมบ้าง
ครับ
เป็นไงบ้างเบน
ก็ใจหายเหมือนเพื่อนๆแหละครับ เพราะว่ามันเดินทางมาจนถึงวันนี้วันสุดท้ายแล้วของ EP 13 นะครับ ก็ เอาจริงๆมันเกินคาดผมมากๆแล้วก็อันนี้กลับมาในฐานะเป็นตัวคิมเนี่ยมันก็แบบโอ้หลาย ๆ หลาย ๆเขาเรียกว่าหลาย ๆ part ในการแสดงมันก็แบบ แอบตื่นเต้นแอบใจหายที่มันเฮ้ยมันจะกลับไปสู่โลกนิยายแล้วหรออะไรเงี้ยมันก็แบบ มันคงคิดถึงเนาะบรรยากาศเดิมๆที่เราอยู่ในกองเราป่วนกันเราเฮฮากันอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงแบบ มันจะไม่มีวันแบบนี้อีกแล้วหรอ
เอ้ยมีสิ ก็มี
ขอบคุณแล้วกันขอบคุณคิมนะครับที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักแล้วก็รู้จักตัวละครใน PitBabeTheSeries ของทุกๆคนครับขอบคุณมากครับ
เคนตะบ้าง หลายคนลุ้นอยู่ว่าเคนตะจะยังไงฮะจะกลับใจไหม
ต้องรอติดตาม
แบบ
เราพูดปุ๊บมันจะ spoil ทันทีเลย
เฮ้ย
ว่าจะเกิดใหม่หรือว่าจะดับสูญ
อันนี้คือ spoil แล้วนะ
ใช่
ห้องเย็นอยู่ใกล้ด้วย
ต้องถามเขาว่า
เลี้ยงมากับมือเลย
นี่ใหญ่กว่าหน้า
เป็นไงฮะกับบทเคนตะสำหรับกาฟิล
ก็รู้สึกว่า ดีใจครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราได้ทำเต็มที่แล้ว ทุกคนได้ทำเต็มที่แล้วในบทของตัวเองเนี่ยครับ แล้วก็ ด้วยวันนี้เป็นวันสุดท้ายของซีรีส์ก็ส่งตัวละครกลับสู่นิยาย แล้วแต่มิตรภาพของพวกเราทั้ง 12 คนก็ยังเหมือนเดิม ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ยังไปนู่นไปนี่เหมือนเดิม ติดต่อกันเหมือนเดิม แล้วก็ รักกันเหมือนเดิมครับ
มาที่ฝั่งนี้กันบ้าง
ฝั่งนี้กันบ้าง
ครับ
เพื่อนเพื่อนสนิทแต่ไม่ใกล้คิดเท่าไหร่
ตอนนี้ยังไม่ดีกัน
จริงๆก็ดีใจครับ แต่ว่าคือถ้าย้อนกลับไปก็คือมันก็อาจจะเหมือนทุกๆคนที่ได้ดูกัน คือจุดเริ่มต้นนั้นก็ไม่ได้เริ่มจากการที่รักตัวละครตัวนี้ แต่ว่าพอได้อยู่กับเขาไปเรื่อยๆ แล้วมันก็เกิดความรักความผูกพันจนวันนี้ก็แอบมีความใจหายนิดนึงที่ ก็ไม่รู้ว่าตอนจบจะเป็นยังไง แต่ว่าเราก็ได้ทำหน้าที่ที่สื่อสารความรู้สึกของตัวละคร แล้วก็นำตัวละครออกมาโลดแล่นบนจอให้ทุกคนได้เห็นนะครับก็ดีใจครับ
ทีนี้บทนี้มันยากไหมอ่ะ มันจะต้องเล่นแบบว่าอ่ะอีกอันpart หนึ่งของเพื่อนความเป็นเพื่อนแล้วซ่อนความร้ายไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ยากนะครับด้วยความที่พอ layer ต่างๆ มันเยอะมากๆ แล้วเราก็ต้องคอยแบบแบ่งความรู้สึกจัดการความรู้สึกของตัวละคร โดยที่เราต้องเข้าใจเขาจริงๆนะครับแต่พอได้เข้าใจเขาจริงๆแล้วทุกอย่างมันก็ถ่ายทอดออกมาได้แบบอย่างที่ทุกคนเห็น
บอสคู่ปรับของกลุ่มด้วย
ก็สำหรับผมเองก็มีความผูกพันกับคุณพีทนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครตัวแรกที่ผมได้รับบท ครั้งแรกนะครับ ก็ อยากจะขอบคุณคุณพีทที่ทำให้ ทุกคนได้รู้จักกับ PingOrbnithi มากยิ่งขึ้นก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะต้องส่งตัวละครทั้ง 12 ตัวกลับเข้าสู่นิยาย แต่ว่า ถึงแม้ว่าจะเป็น Pit Babe EP สุดท้าย แต่ว่า ยังไม่ใช่วันสุดท้ายของพวกเรา ก็อยากจะให้ทุกคนฝากติดตามพวกเราต่อไป ฝากรักพวกเราต่อไปด้วย
ขอสลับหน่อยได้ไหม
ได้เลยฮะ
มาเลยครับ ชุด
นะค่าตากันหน่อย
ต้องคนนี้มาก่อนเลยไหมเนี่ย
คนนี้ร้ายสุด
ร้ายสุดแล้วเนี่ยแล้วมายืนข้างผมเนี่ยฮะ
ว่าแล้ว
ขอแบบ original สักทีได้ไหม
ว่าแล้ว ครับผมก็ ในส่วนของตัววินเนอร์นะครับผมรู้สึกว่า ก็เหมือนที่ทุกคนพูดแหละครับว่าใจหายแต่ พอรู้สึกว่าวินเนอร์ให้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับป๊อปมากๆทั้งเกี่ยวกับเรื่องของ energy เรื่องของ ความคิดของตัวละครนั้น สิ่งที่ป๊อปคงคิดถึงที่สุดก็คงเป็น moment ที่เราทำงานอยู่กับเพื่อนๆทั้ง12คน ที่เราใช้เวลาร่วมกันอยู่กันมาเป็นปีๆ ครับผมก็ คงคิดถึง moment นั้นที่สุดครับ
พี่ลีค่ะ
ก็สำหรับลีถ้าพูดถึงตัวดีนเนี่ยก็รู้สึกดีใจนะที่ได้เล่นเป็นตัวดีนเพราะว่ามันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งสำหรับลีว่าเฮ้ยดีนเป็นคนแบบนี้จริงเหรอเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเราแต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องไป research ถึงขั้นผมต้องไปอ่านไอ้จิตวิทยาว่าเอ้ยคนประเภทนี้มันต้องทำยังไงบ้างคือมันต้องมีความคิดอารมณ์มากที่สุดแล้วก็ผมรู้สึกดีใจมากที่ พี่ชอตเลือกผมให้เป็นดีนแล้วก็ทำให้คนดูเนี่ยรู้ว่าดีนเนี่ยเป็นคนยังไงแล้วก็มันมีข้อคิดอีกข้อคิดหนึ่งมีหลายข้อคิดเลยแหละว่าถ้าได้ดูแล้วเนี่ยคนดูจะสามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่ ครับ
ต่อเลยค่ะลูก
คู่ลีเลยค่ะคู่นี้ไม่ขัดไม่มีไม่ได้มาทุก EP ไม่มี EP ไหนที่ไม่มีเขา
ครับ
สีสันสีสัน
โหทุก EP ครับผมก็สำหรับบทนอตนะครับผมก็รู้สึกผูกพันครับก็อยู่มาปีหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่ว่า บทมีความที่ใกล้เคียงนะครับ กับไมเคิลนะครับไม่รู้ว่าไมเคิลรับบทนอตหรือนอตรับบทเคิลนะครับตอนนี้ มันมีความคล้ายมากนะครับก็ใจหายเหมือนทุกคนที่แบบว่าวันนี้มัน run มาถึงวันสุดท้ายเพราะว่าแรกๆเนี่ยต้องบอกว่า เราก็อยากจะรีบดูเพื่ออยากจะรู้ว่าผลงานที่เราทำไปเป็นยังไงแต่พอวันนี้เรารู้สึกว่า ยังไม่อยากให้มันจบอยากให้มันยังมีต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อยๆทุกวัน อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขอบคุณบทนอตที่ทำให้ ได้ไมเคิลได้เข้ามาในโปรเจกต์นี้แล้วก็ขอบคุณ PitBabe ที่ทำให้ได้เจอทุกคนในวันนี้ครับขอบคุณครับ
คนสุดท้ายต้องปิดจบเลยนะ
ครับ
กดดันเลยนะ
ถ้าพูดถึงตัว <laughs> โซนิกนะครับก็ ไม่ร้องไม่ร้อง โอ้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 
อ๋อรู้แล้วว่ากระดาษข้างหน้านี่คือไม่ได้ให้แฟนคลับนะ
ให้ฝากมาหน่อย
ตอนที่สัมภาษณ์เขาครั้งแรกอะค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนร้องไห้ยาก
แต่ตอนนี้
เป็นไงความรู้สึกเราเป็นยังไง
เรามัน fulfill หรือมันตื้นตันอะไรขนาดไหนลูก
ถ้าพูดถึงโซนิกนะครับก็เหมือนเรา อยู่กับเขามานานแล้วก็แบบรู้จักเขาแล้วก็เรียนรู้เขามาแบบมายาวนานมาก แล้วเราก็อยู่กับเขา เหมือนเรารู้จักตัวเราอีกมุมมองหนึ่งอะครับ ก็ขอบคุณโซนิกที่ทำให้ท็อปแบบถ่ายทอดความรู้สึกต่างๆ ของตัวโซนิกออกมาแล้วทำให้ทุกคนชอบแล้วก็ทุกคนรู้จักในตัวท็อปครับ
ส่วนหนึ่งที่ทุกคนพูดถึงบ่อยมากซีน NC ของซีรีส์เรื่องนี้
ว้าว
มันเกิดในทุก EP มันมีทุก EP เลย
ถ้า NC เชิญเลยครับผม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ยังไง
มีทุก EP เลย
ฉากสีม่วงอีกแล้วเหรอ
ไม่ก็ PitBabeTheSeries เขาก็ดำเนินเรื่องด้วยความรักความแซ่บอยู่แล้ว แล้วก็มีเรื่องราวของคุณโทนี่เขามาแบบที่จริงเรื่องหลักคือเรื่อง NC นะ
แต่นี่คือคนขัดขวาง
ปากแค่เข้ามายุ่ง
ไว้ตัดเลี่ยน
นั่นแหละก็เป็นถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วกัน เพราะว่าเราก็เพิ่งมาคู่กันครั้งแรกแล้วถึงจะได้ train workshop ด้วยกัน แต่มันก็พอไปอยู่หน้าเซตจริง ๆ มันก็เจออะไรใหม่ๆ เรื่อยๆ พี่ปีเตอร์เขาก็มี
บรรยากาศใหม่ๆ
คอยมีไอเดียใหม่ๆ ครับ
กับจากเรื่องนี้ที่แบบมันกลับมาเป็นยังไงกับเรื่อง NC มันกลับมาหาตัวเราเป็นยังไงบ้าง
เวลาแฟนตัดช็อตสั้นๆสั้นๆมาเราได้ไปเห็นเลย
ก็นั่ง repost หมดนะตอนเนี้ย คนนี้ hot nerd ยังไงคุณ
ก็เรียกได้ว่าเลื่อนไปก็เจอหน้าตัวเอง
อ๋อ
แต่จะเจอเป็นแบบบางจังหวะก็แบบภูมิใจครับที่มีภูมิใจนี่ภูมิใจไว้ก่อน ภูมิใจที่อย่างน้อยมีคนมาชอบกับผลงานที่เราทำซึ่งมันเป็นแบบครั้งแรกของผมด้วยแล้วมีคนชอบก็ดีใจมากๆ ยิ่งต้องขอบคุณพี่เบฟของเราที่ช่วยให้มันเกิดซีนที่ดีขนาดนี้แล้วก็ให้ทุกคนได้ชอบชื่นชอบรักกับตัวละครสองตัวนี้ครับ
ครับ
นี่ EP สุดท้ายหลายคนลุ้นแล้วว่ามันจะมาเบอร์ไหนวะ
เต็ม10เต็ม10ให้เท่าไหร่วะ EP สุดท้าย
โอ้ยเนี่ยห้องเย็น welcome อยู่เลยเนี่ย
สองฝั่งเลย ยังไงภูพูดดีกว่า
ก็เรียกได้ว่าสำหรับวันนี้ยังไงก็ไม่น่าจะน้อยหน้าซีนสีม่วง first EP ที่เรามาดูกันที่นี่แน่นอน
เอางี้ผมขอพูดว่าเราเริ่มที่ไหนเรากลับไปที่นั่นนะครับ
ไม่แต่ว่าอีกคู่หนึ่งที่แบบไม่น้อยหน้านะ
อุตส่าห์เงียบ
ครับ
อ้าวว่าไปน้อง
ครับผมลุงเชิญครับ
มาช้าแต่มานะ
มาช้าแต่มาใช่ครับผม
เริ่ม EP 11
เริ่ม EP 11
ครับผม
แล้วก็ลุ้นเอาว่ายังจะมีอีกไหม
เออลุ้นครับ
ก็คือของเขาอะแสงสีม่วง
ครับผม
เราแสงสีน้ำเงิน
นี่
ต่อไปจะมีแสงสีอะไร
รอดู Daylight
Fan meeting ที่เราจะได้มีเกิดขึ้น
ครับเรื่องของ fan meeting นะครับ ตอนนี้เราก็ประกาศขายบัตรไปแล้ว แล้วก็ผลตอบรับดีมากๆ แต่ว่ายังมีบัตรเหลือนะครับ ยังมีบัตรที่ขายได้ต่อเรื่อยๆ แล้วก็พวกเราเนี่ยเตรียมโชว์แบบว่าหลายโชว์ แล้วก็เป็นเซตที่เริ่มใหม่ 9 เพลงเลย ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม
spoil สิ่งที่ไม่ควรพลาดหน่อยได้ไหมเผื่อแบบแฟนๆได้ดูแล้วรู้ว่าเฮ้ยต้องไปกดบัตรนะตอนนั้นเลย
ฉาก NC ครับอยู่ใน fan meet
ว้ายอะไรนะ
พูดเลยนะ
อันนี้ห้องเย็นห้องเย็น welcome ห้องเย็น welcome
ห้องเย็น welcome ของแท้
พ่อ hand welcome พ่อค่อยๆนะ
ตายแล้วยังสคริปต์ไม่ทัน
ก็ไม่แน่อาจจะมีป่าโทนี่ออกขึ้นไปโชว์
เออ อันนี้แซ่บกว่า NC นะ feel แบบ daddy ใส่ตาข่าย
ปัดไม่เดินสิ่งที่ทำให้ได้ก็คงแค่ให้ทุบ
เอ้ย มันเดินมันเดิน
กับความสำเร็จส่วนหนึ่งหลายคนชื่นชมว่าการทำงานของพวกเราคือเป็นทีมมากๆ
ครับ
การทำงานนี้เป็นไงฮะที่ทำไมพวกเราสามารถรวมจิตรวมใจเป็นทีมกันได้ขนาดนี้
ผมว่ามันเป็นการที่พวกเราเริ่มมาพร้อมกันแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันได้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆ นานา ตั้งแต่แบบ Voice Journey มีการเวิร์กช็อปมีการเปิดกองถ่าย นอกจากนั้นเนี่ยก็คือแบบสมมุติเวลาเรามาทำงานกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีไปกินข้าวอะไรกันต่อด้วยมีคุณพ่อคุณแม่
เป็นเจ้ามือ
เป็นเจ้ามือเป็นเจ้ามือทุกมื้อ
เรียกได้ว่าทำให้เราสนิทกันอย่างรวดเร็ว
สนิทกัน
สุด
โอเคสุดท้ายแล้วพี่ชอยกับพี่เอสเข้าไปปิดจบให้
ครับ
เด็กนิดนึงครับ
เออ
โทนี่ปิดจบ
เอาเลย
เฮ้ย ไม่มีดราม่าใจเย็นๆคิดอยู่ว่า ก็
คือวันนี้เป็นวันอ่อนไหวมากจริงค่ะ ไม่ค่อยอยากพูดอะไรเท่าไหร่
เนาะ
เพราะมือแตะบ่าก็แย่แล้ววันนี้ ทุกคนรู้สึกในอารมณ์เดียวกันเนาะ
แสดงว่าพี่เอสกับพี่ชอยก็ทุ่ม
ทุ่มเต็ม
แย่แล้วค่ะ แย่แล้วค่ะ ตอนนี้ วันนี้แบบ
สิ้นเนื้อประดาตัว
หลีกเลี่ยงมากหลีกเลี่ยงมากที่วันนี้จะไม่ขอขึ้นเวทีพูดอะไร เพราะว่ารู้ว่าน่าจะแย่อยู่ ก็ผูกพันน้องเชิญค่ะ
ก็
เราคิดว่าเราต้องช่วยกันแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ไม่มีใครรอด
โอ้มาก่อนมาก่อนก็
เรา
ก็เดินเดินมาด้วยกันครับ เดินมาไกล ก็ไม่รู้ว่าจะ ก็ต้องเดินต่อไป ละกัน
ก็ฝากติดตาม เด็กๆทั้ง 12 คนด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่พี่พูดเสมอว่า ก็ดูแลเขามาพยายามดูแลเขามาเป็นอย่างดี อยากสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพให้กับวงการบันเทิง เพราะฉะนั้นที่เราตั้งใจกันมากในเรื่องของการฝึกฝนตัวเองการเรียนการทุ่มเททุกอย่างนั้น รวมไปถึง ความรักความผูกพันที่มีต่อกัน แล้วก็ การที่ถ้าเรียกว่าพี่กับพี่เอสเป็นพ่อเป็นแม่เนาะก็พยายามอบรมเลี้ยงดูเป็นอย่างดีแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คาดหวังเราก็คาดหวังว่าต่อไปข้างหน้า ถึงแม้ว่า PitBabeTheSeries จะจบแล้ว เราก็จะยัง ส่งเขาไป สู่การทำงานดีๆ ที่มีคุณภาพ แล้วก็ ให้ทุกคนรักเขาเนาะไปอยู่ที่ไหนก็ขอให้ทุกคนรักเขา แล้วก็ช่วยกันดูแลเขาต่อไปด้วย เพราะว่า ทางข้างหน้ามันอีกยาวไกลPitBabeTheSeries วันนี้จบค่ะ แต่ว่ามันเหมือนจุดเริ่มต้นของเด็กๆ 12 คนที่เขายังต้อง เดินต่อไปอีกไกล ก็ สำหรับพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ พี่ฝากพวกเขาด้วยกันละกันนะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากไว้ในอ้อมใจ ของทุกคน
ครับ
ได้ค่ะ
มา หน้ากระดานนะ
เรียกนะ